มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีแซน วิศาพัช กับคุณแม่
ค่ะ
แม่คุณแตงโม
คุณแม่
ครับ ล่าสุดเนี่ยวันนี้แซน วิศาพัชพร้อมด้วยทนายขึ้นศาลไต่สวนมูลฟ้องครับคุณผู้ชมครับกรณีที่ยื่นฟ้องแม่คุณแตงโมและพวกในฐานที่หมิ่นประมาทโดยเรียกค่าเสียหายเป็นเงินห้าสิบล้านบาทครับ แซน วิศาพัช มโนมัยรัตน์พร้อมด้วยทนายความนะครับเดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อมาไต่สวนมูลฟ้องในคดีที่ได้ยื่นฟ้อง นางภนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ดาราสาวคุณแม่ของคุณแตงโมนิดากับพวกกันนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สามในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยแซน วิศาพัชเนี่ยบอกว่าได้พูดคุยกับทนายเพื่อเรียกค่าเสียหายทางแพ่งประมาณห้าสิบล้านบาทครับ
ค่ะ
กับนางภนิดาและพวกที่ทำให้ตนเองเนี่ยได้รับความเสียหายพร้อมกับระบุว่าหลังจากที่เกิดเรื่องและศาลก็มีคำพิพากษาในคดีนี้ไปแล้วและคุณแม่เองก็รับทราบ ว่าคนที่จ่ายเงินคือคุณปอและคุณโรเบิร์ตโดยจำเลยก็ได้มีการตกลงกันแล้ว แต่ว่าคุณแม่ใช้สิทธิ์ตามอำเภอใจจะมาเรียกร้องค่าเสียหายอะไรกับตนอีกและยังมาบอกว่าตนเองเนี่ยไปข่มขู่พยานและเข้าไปยุ่งเหยิงกับหลักฐานต่างๆจึงคิดว่าอย่างนี้มันเกินไปแล้ว
แม่เรียกร้องค่าเยียวยาจากพวกแซนที่เหลือ เนื่องจากสาเหตุอะไรคะ
อืมอืมจริงๆเรื่อง
เหตุผลคืออะไรคะ
จริงๆเรื่องนี้มีการได้คุยกันก่อนที่จะถึงชั้นศาลไหมครับเรื่องค่าเยียวยา
อืมไม่ได้คุยค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุยกันปกติไม่มีตัวเงินเข้ามาเกี่ยวเลย
ไม่มีค่ะเพราะว่าซันไม่ได้คิดว่าตรงนั้นเป็นหน้าที่ของซันที่ต้องพิจารณา
อืม
อยากให้คุณแม่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอยู่บนข้อเท็จจริงค่ะแล้วก็อย่าทำให้พวกเราเดือดร้อนไปมากกว่านี้เลยจากสิ่งที่พวกเราเจอมาก็หนักพอสมควรแล้วค่ะ
อืม
นะคะคุณแม่
แล้ววันนี้แซนยัง
ฟังคุณแซนไปแล้วไปดูทางทนายความของคุณแซนครับทนายความเนี่ยบอกว่ากฎหมายมีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขทุกอย่างทำกันในศาลและศาลพิพากษาแล้วคุณแม่ใช้สิทธิ์เกินส่วนและตามอำเภอใจมากเกินไปซึ่งเจ้าของเรือก็ได้ยอมรับว่าประมาทกับพฤติการที่เกิดขึ้นจนทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตเรื่องก็น่าจะจบไปแล้วแต่คุณแม่เนี่ยกลับไม่ยอมจบ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้ทนายบอกว่าต้องดูในรายละเอียดถึงค่าเสียหายของคุณแซนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยคุณแซนเขาเสียหายอะไรบ้าง และมีอะไรบ้างที่คุณแม่มาเรียกร้องที่มองว่าเกินสิทธิ์ของตัวเอง นี่ฮะก็มีการเรียกค่าเสียหายถึงห้าสิบล้านบาทด้วยกันนะ
ค่ะ ถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงทีเดียวนะคะ
ครับ